มีฟังก์ชันหนึ่งที่รายใหญ่กลัวรายย่อยใช้เป็นมากที่สุด นั่นก็คือ Indicator OBV ค่ะ เพราะว่า OBV เนี่ยนอกจากจะดูรายใหญ่สะสมหรือว่าลากราคายังไงแล้ว ยังสามารถดูรายใหญ่เขย่าหรือว่าออกของยังไงได้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าคลาสในวันนี้เนี่ยเป็นคลาสที่สำคัญมาก ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 1. หลักการของ OBV ว่าเขามายังไง 2. เทคนิค 6 ข้อของ OBV จุดนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญทั้งง่ายและใช้งานได้จริง 3. เทคนิค Advanced เมื่อราคา Breakout อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเสริมที่ออมได้นำมาแทรกให้ด้วยเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ สามารถติดตามดูที่ท้ายคลิปได้เลย ซึ่ง 3 เนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันเลยว่าข้อแรกหลักการของ OBV เนี่ยมันมายังไงนะคะ OBV หรือว่า On Balance Volume นะคะ ก็จะเป็นอีก Technical Indicator อีกหนึ่งตัว ซึ่งเขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับปริมาณการซื้อขายหรือว่า Volume นั่นเอง ซึ่ง Indicator นี้ถูกนำเสนอโดยโจเซฟ แกนวิลค่ะ ซึ่งทฤษฎีของแกนวิลเนี่ยเขาเชื่อว่า Volume เนี่ยจะนำราคาเสมอ ซึ่ง Volume เป็นเหตุราคาเป็นผล Volume ก็คือปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันสามารถบ่งบอกทิศทางของราคาได้ในอนาคต ว่าราคาเนี่ยจะมีในทิศทางขึ้นหรือว่าเป็นทิศทางลงและนี่ก็เป็นหลักการของ OBV ค่ะ ต่อมาในส่วนที่ 2 เทคนิค 6 ข้อของ OBV ก็จะมีตามนี้ ซึ่งเราไปดูกันที่ข้อแรกเลย ข้อแรกเขาบอกว่า 1. เส้น OBV ตัดเส้น AOBV ขึ้น นักลงทุนระยะยาวสามารถเข้าซื้อได้ ซึ่ง OBV ตรงนี้เขาจะมีอยู่ 2 เส้นหลักๆด้วยกัน 1 คือเส้น OBV ปกติที่เราใช้ดูและ 2 เส้น AOBV ซึ่ง AOBV เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยค่ะ ซึ่งเส้น AOBV หรือว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยลองมองง่ายๆนะคะ ในห้องห้องหนึ่งเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยมีการสอบปลายภาค คะแนนเฉลี่ยของทั้งห้องเนี่ยอยู่ที่ 60 คะแนน ซึ่งเราเนี่ยสอบได้คะแนนเนี่ย 80 คะแนน ซึ่งค่าเฉลี่ยอยู่ที่แค่ 60 แบบนี้แปลว่าดีมากๆใช่ไหมคะ เพราะว่าสูงเหนือกว่าค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันถ้าเรามองว่าเส้น OBV เนี่ยมันตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยของตัวมันเองเนี่ยมันแปลว่ามันดีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เส้น OBV ตัดเส้น AOBV ขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ สีขาวคือ OBV ตัดเส้นค่าเฉลี่ย AOBV สีเหลืองขึ้นปุ๊บ นี่แหละคือจุดซื้อนะคะของนักลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาว ตรงนี้ลองดูเลยว่าพอซื้อที่จุดตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะซื้อได้ในจุดที่ค่อนข้างที่จะต้นน้ำและซื้อไปแล้วเนี่ย โอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นต่อไปเนี่ยก็มีสูงค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคแรก เราลองไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างของ ข้อ 1 กันเลย อันนี้เหมือนกัน เทคนิคแรกเขาบอกว่าเส้น OBV ตัดเส้น AOBV ขึ้น เห็นไหมคะ พอถ้าเราซื้อที่จุดนี้ได้แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยก็ขึ้น อาจจะมีการย่อบ้าง แต่ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยเขาก็ขึ้นแบบนี้เป็นเทรนแบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อที่จุดนี้ได้ อันนี้เป็น 1 จุด เป็นจุดแรกที่เป็นจุดซื้อตาม OBV นั่นเอง นั่นก็คือ OBV ตัดเส้น AOBV ขึ้น ซึ่งเส้น AOBV เนี่ยเราจะตั้งค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 30 ค่ะ อันนี้เป็นพารามิเตอร์นะ 30 สามารถลองไปตั้งกันดูได้นะคะ ต่อไปเป็นข้อ 2 ข้อ 2 เส้น OBV ทิศทางขึ้น และประกอบกับราคาเนี่ยแท่งราคาหรือว่าแท่งเทียนเนี่ยขึ้นเหมือนกัน แบบนี้แปลว่าราคามีโอกาสขึ้นไปต่อ อาจจะทำ new high ได้ต่อ ตรงนี้ลองมาสังเกตดูว่า เห็นไหมคะว่า ตรงนี้นะ เส้น OBV เนี่ยมันตัดเส้น AOBV ขึ้นแล้ว โอเค อันนี้ขึ้นเรียบร้อย และราคาเนี่ยก็ขึ้นตามด้วย ไม่ได้มีการขัดแย้งกัน เขาไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ แปลว่าโอกาสที่ราคาจะไปต่อก็มีสูง อย่างเช่นใครที่ซื้อไปที่ข้อแรกแล้ว หาจุดซื้อตามข้อแรกได้เรียบร้อยแล้ว มาถึงข้อ2เนี่ย ถ้าเราเจอลักษณะอย่างเงี้ย เราสามารถถือต่อได้ อันนี้คือเป็นสัญญาณที่เราถือต่อได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อ2 เราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างของข้อ2กันบ้าง ถ้าเส้น AOBV หรือว่าเส้น OBV เนี่ยชี้ขึ้นแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าแนวโน้มขาขึ้น เพราะฉะนั้นพอเราซื้อมาแล้วเราเจอลักษณะแบบนี้กราฟแบบนี้ เราสามารถถือต่อทำกำไรได้นะคะ แล้วเราก็จะได้ไม่ขายหมูด้วย ไม่อย่างนั้นถ้าเรานะคะซื้อมาแล้วนะเราเห็นแบบนี้เราขายหมูเห็นไหมคะ ราคาสามารถขึ้นต่อทำ new high ได้ต่ออีกนะคะ อันนี้เทคนิคง่ายๆข้อที่2 ต่อไปเลยข้อที่3 ข้อที่3เนี่ยก็คือเส้น OBV แตะเส้น AOBV ราคามีโอกาสไปได้แรงมันหมายความว่าอะไร ซึ่งหลักการของ OBV ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเส้น MA นะคะ จุดซื้อตามเส้น MA เหมือนกันก็คือตรงนี้ ให้เราดูเลยว่า พอเส้น OBV เนี่ยมันตัดเส้น AOBV ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นราคามีขึ้นมีย่อเป็นเรื่องปกตินะคะ ตรงนี้พอมันขึ้นราคาย่อลงมาใกล้ๆกับเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่าใกล้ๆกับเส้น AOBV จุดนี้คือจุดที่เราจะสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะตรงนี้ซื้อเพิ่มได้ หรือว่าใครที่มีของอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องขายแน่นอน ถ้าเจอจุดนี้มันแค่ย่อเพื่ออะไรคะ ราคามีโอกาสไปแรง ตรงนี้ เห็นไหมคะ ที่วงกลมฟ้าราคามีโอกาสไปแรง เพราะว่าอะไร เส้น OBV เนี่ยมันย่อลงมาแต่ว่ามันไม่ได้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะ มันย่อเข้ามาใกล้ๆกับเส้น AOBV มากๆ แต่สุดท้ายหักหัวขึ้น ถ้าเราเจอจุดนี้เนี่ย ราคามีโอกาสไปได้แรงค่ะ และตรงนี้ล่ะที่วงกลมสีขาว ราคามันหลุดทำยังไง อันนี้จะอยู่ที่ข้อ 5 เดี๋ยวเราไปอธิบายกันต่อ อันนี้ยังเป็นข้อ 3 อยู่ก็คือราคาไม่ได้หลุดเส้นค่าเฉลี่ย แต่ว่าย่อลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งของข้อ 3 เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตซูมใกล้ๆเราจะเห็นเลยว่า เส้น OBV เนี่ยมันไม่ได้แตะด้วยนะคะ มันแค่อยู่ใกล้มากๆ ย่อมาใกล้มากๆ แล้วก็เด้งขึ้น ซึ่งกรณีในหุ้นแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง มันไม่ได้ย่อลงมาเยอะนะคะ มันย่อลงมาไม่ได้แตะเส้น AOBV ด้วยซ้ำ แล้วมันก็ไปต่อได้ เห็นไหมคะ ย่อมาและไปต่อได้ และทิศทางเส้น OBV กับเส้น AOBV ชี้ขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะ สามารถถือตามแนวโน้มทำกำไรไปได้ยาวๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ 3 ข้อเทคนิคง่ายๆ และใช้ได้จริงง่ายไหมคะสำหรับ 3 เทคนิคนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 ข้อในการหาจุดซื้อแล้วก็จุดซื้อเพิ่ม และต่อไปอีก 2 ข้อข้อ 4 กับข้อ 5 เนี่ยจะเป็นการหาจุดขายแล้วก็ดูรายใหญ่เขย่าของด้วยนะคะ ตรงนี้เราไปดูกันเลยข้อ 4 ต่อไปข้อ 4 ก็คือเส้น OBV ทิศทางเนี่ยชันขึ้น ถ้าเส้นกลับตัวเนี่ยแบบนี้เตือนให้เราระวังค่ะยังไง ตรงนี้คือมันมองออกได้เลยนะว่ามันชันเห็นไหมคะว่าเส้น OBV เนี่ยชันขึ้นมากเลย ถ้าเทียบจากตัวอย่างก่อนหน้า ตัวอย่างก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะแค่แบบว่าตัดเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็แบบมีย่อมีไปต่อบ้าง แต่ข้อนี้ชันขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กรณีชันขึ้นและหักหัวลงเนี่ย อันนี้ให้เราหาจังหวะออกค่ะ เราต้องระวังนะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ทุกคนลองดูว่า มันจะเตือนความเสี่ยงเรานะคะ ในระยะสั้นคือยังไง ทุกคนลองดูว่าพอ OBV เนี่ยมันชันขึ้นแล้วเนี่ย พอหลังจากที่มันหักหัวลงเนี่ยจะตรงกับแท่งนี้พอดีแท่งสีเขียว ใครที่เห็น pattern แบบนี้แล้วไปขายที่แท่งสีเขียวนี้ จะขายได้ในราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าอะไร เห็นไหมว่าแท่งถัดไปเนี่ยราคากระโดดเปิดสูงจริง แต่ปิดที่ต่ำและราคาไม่ได้ทำ new high มาหลายแท่งเห็นไหมคะ 3-4 แท่งไม่ทำ new high เลย แบบนี้แหละ คือเขาจะเตือนความเสี่ยงเราว่าให้เราสามารถอาจจะแบ่งขายออกไปหรือว่าแบ่งทำกำไรไปก่อนนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าพอสมมุติว่าเราขายในช่วง 2-3 แท่งนี้ ขายปุ๊บ ราคาอาจจะย่อตัว ซึ่งตรงนี้เห็นไหมคะว่าพอเราขายในช่วง 2-3 แท่งนี้แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยก็จะย่อตัวลงมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ยิ่งเส้น OBV เนี่ยก็หักหัวลงแบบนี้ด้วยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ สามารถออกของได้หรือว่าแบ่งทำกำไรได้นะคะ ตรงนี้นี่อันนี้เป็นข้อ 4 อีกตัวอย่างหนึ่ง ตรงนี้เห็นได้ชัดเห็นไหมคะว่าเส้น OBV เนี่ยมันชันขึ้นเลย ชันขึ้นเลย และมันหักหัวลง ในจุดที่มันชันแล้วมันหักหัวลงเนี่ยแหละ แท่งนี้เราควรที่จะดูแล้วนะคะ แท่งนี้หรือแท่งถัดไปควรที่จะหาจุดออกแล้ว คือมันเตือนเราแล้วว่าโอเคนี่คือถึงจุดสูงแล้ว มันอาจจะมีโอกาสย่อ และพอเราขายไปแล้วเห็นไหมคะ ราคาลงคราวนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะคะ เราสามารถทำกำไรล็อกกำไรไว้ได้แล้ว คราวนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงค่ะ และนี่คือข้อที่ 4 เจอ OBV ตั้งชันและกลับตัวแบบนี้ต้องระวังค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 คือเส้น OBV เกิดหลุมรายย่อย รายใหญ่เขย่าของอย่างชัดเจน มันหมายความว่าอะไรคะตรงนี้จะให้ทุกคนลองเปลี่ยนพารามิเตอร์นิดนึง เพราะว่าปกติเส้น AOBV ที่ออมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะใช้ค่าเฉลี่ยพารามิเตอร์ 30 วัน แต่ว่าตรงนี้ขอให้ทุกคนใช้เส้นค่าเฉลี่ย AOBV เนี่ยเปลี่ยนเป็น 34 วัน การใช้พารามิเตอร์ 34 วันเนี่ยจะเป็นพารามิเตอร์ที่รายใหญ่เขาปรับมาใช้กันนะคะ เราก็เลยจะใช้ตามรายใหญ่แบบนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น 34 วันนั่นเอง แล้วมันก็ใกล้เคียงกับ 30 วันด้วยนะคะ อาจจะสามารถหลอกรายย่อยได้เล็กน้อยด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้พอเราตั้งเป็น 34 วันเรียบร้อยแล้ว เราลองดูภาพเลยว่าอย่างแรกเนี่ยขอให้เส้นค่าเฉลี่ย AOBV เนี่ยเขายังชี้ขึ้นอยู่ ชี้ขึ้นเนี่ยแปลว่าแนวโน้มดี แนวโน้มขาขึ้น เทรนขาขึ้น อันนี้ข้อแรกเลยสำคัญจะต้องชี้ขึ้น และข้อ2ราคาเนี่ยหลังจากที่ขึ้นมาแล้ว เราก็มีการย่อตัว และในขณะที่มันย่อตัวเนี่ย เห็นไหมคะว่าเส้น OBV เนี่ยมันตัดเส้น AOBV ลงมาก็จริงตรงนี้ แต่ว่าภายในแค่ไม่กี่วันมันสามารถตัดกลับขึ้นไปได้นะคะ ตัดกลับขึ้นไปได้ และในจุดนี้แหละ ก็หมายความว่ารายใหญ่มันเขย่าเราอย่างชัดเจนเลยรู้เลยว่าใครที่อดทนไม่ได้โอ้โหช่วงนี้นะคะ ซึ่งตั้งแต่แท่งนี้นะคะโอ้โหลงมา 2-3 สัปดาห์เนี่ยใครที่ทนไม่ไหวเนี่ยขายนะคะ ขายออกไปพอขายออกไปปุ๊บเด้งกลับมานะคะ เด้งใส่หน้าเลยกลับมาแบบนี้โอ้โหเสียดายเลย แล้วหลังจากที่เด้งแล้วเนี่ยไม่พอราคาเนี่ยขึ้นต่อเรื่อยๆขึ้นเอาขึ้นเอาโอ้โหปวดร้าวจิตใจมากนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เทคนิคที่ 5 นี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่โดนเขย่าอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ หลังจากที่ราคาย่อแล้วมีการเด้งกลับเข้าไป คือถ้าเราเนี่ยเป็นสายที่รับความเสี่ยงไม่ค่อยได้เนี่ยเราขายออกไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ขายออกไปแล้วแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราจะต้องซื้อกลับมาในจุดที่แท่งเนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมคะว่าแท่งเนี่ยมันทะลุกลับขึ้นมาเหนือเส้น MA ตรงนี้ไม่พอเส้น OBV เนี่ยมันก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นด้วย อันนี้เราสามารถซื้อกลับได้ ใครที่กลัวความเสี่ยงเนี่ยขายไปแล้วสามารถซื้อกลับมาได้ แต่สำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้สูง ถ้ามันย่อมาแล้วเนี่ยแบบนี้เรายังไม่ต้องขายก็ได้ ถ้าเราดูว่ามันจะเป็นเทคนิคของการเขย่าของรายใหญ่หรือเปล่า เราอาจจะรอตรงนี้นะคะ ให้มันเด้งกลับขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ของเทคนิคข้อ 5 เลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยเทคนิคนี้ เราไปลองดูอีกตัว เห็นไหมคะว่าขออันนี้สำคัญเลยก็คือเส้น AOBV เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยขอให้มันชี้ขึ้น เห็นไหมคะว่าในช่วงที่มันตัดลงมาเนี่ย OBV ตัดลงเนี่ยมันยังชี้ขึ้นอยู่ ถ้าแบบนี้แนวโน้มดี เราต้องเล่นในหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้น มันถึงจะมีโอกาสสูงกว่านะคะ ตรงนี้ พอเส้น AOBV ชี้ขึ้นนะคะ ในจุดที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวแรงหลุดค่าเฉลี่ยตรงนี้ และเส้น OBV เนี่ยหลุด AOBV ตรงนี้ แต่สุดท้ายสามารถ ตัดกลับขึ้นไปได้อย่างไวเลยนะคะ อันนี้เหมือนวันเดียวด้วยนะ เสร็จแล้วก็ตัดกลับขึ้นไปได้อย่างไวประกอบกับราคาเนี่ยกลับมายืนได้ อันนี้กลับมาซื้อเพิ่มค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ขายก็สามารถถือต่อไปได้ แต่ใครที่ขายไปแล้วสามารถซื้อเพิ่มที่จุดนี้ได้ เห็นไหมคะ ซื้อแล้วโอกาสที่ราคาจะขึ้นเนี่ยก็มีขึ้นต่อก็มีสูงนะคะ ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า 5 เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตลาดหุ้นไม่มีอะไร 100% และทุกๆวิธีเนี่ยไม่มีอะไร 100% เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุด stop loss ของเราด้วย ก็คือจุดที่เราซื้อเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราซื้อกลับมาตรงนี้แล้วนะคะ แต่ราคาเนี่ยไม่ได้ไปอย่างที่เราหวัง เราสามารถตั้งจุด stop loss ได้ นั่นก็คือแท่งที่เราซื้อแต่ว่าตั้งเป็นราคาต่ำสุดนะคะ ถ้าวันต่อไปเนี่ยเราซื้อเข้าไปแล้วราคาเนี่ยมันหลุดราคาต่ำสุดของแท่งที่เราซื้อเนี่ยเราสามารถ stop loss ออกได้ แต่ว่าตราบใดที่มันยังไม่หลุดเนี่ยเราก็สามารถถือทำกำไรต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเทคนิคที่ 6 เป็นเทคนิคการขายแล้ว ซื้อเป็นนะคะก็ต้องขายให้เป็นทำกำไรกันให้เป็นนะคะ เคยได้ยินกันไหมคะว่า ซื้อเป็นก็คือนักเรียน ขายเป็นก็คือครู ไปดูเนื้อหาข้อ 6 กันเลยค่ะ ก็คือเส้น OBV ลง ราคาลงเลิกไวสบายใจมันหมายความว่ายังไง ทุกคนลองดูนะคะว่าที่ออมบอกว่าเส้นค่าเฉลี่ย AOBV เนี่ยขอให้ชี้ขึ้นเนี่ยแปลว่าดี แต่ว่าข้อนี้นอกจากจะไม่ชี้ขึ้นแล้ว เส้น OBV เนี่ยยังตัดลงเส้นค่าเฉลี่ยด้วย แบบนี้แปลว่าไม่ดีแล้วเราควรที่จะเลิกให้ไวขายให้เร็วเลยค่ะ เห็นไหมว่าจุดนี้พอมันหลุดแล้วเราขาย พอขายแล้วเนี่ยอาจจะมีเด้งเด้งนิดหน่อยแต่สุดท้ายราคาก็ลงต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ยุ่งแล้วต่อให้เขาจะเป็นยังไงเราก็ไม่สนใจแล้วค่ะ เพราะว่าเราสามารถล็อกกำไรได้แล้วเนาะตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณขายเราก็ต้องขายตามสัญญาณนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งของเทคนิคที่ 6 เส้น OBV ลงราคาลงเลิกไวสบายใจเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ OBV เนี่ยมันตัดลงแล้วนะคะ ตัดลงแล้วและเส้นค่าเฉลี่ย AOBV เนี่ยก็ไม่ได้ชี้ขึ้นแล้วด้วย เริ่มจะหักหัวลงแล้วแบบนี้ เราควรที่จะหาจังหวะออกนะคะ เราควรที่จะหาจังหวะออก สมมุติว่าเราขายเนี่ยตั้งแต่ตอนที่มันตัดลงเลย โอ้โห เราขายได้ในราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าใครที่ใช้ MA มาควบคู่เนี่ยอาจจะรอหลุด MA ด้วย พอตรงนี้เป็นสัญญาณ confirm นะคะ ถ้าเราขายไปแล้วเราสบายใจไม่ยุ่งนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกับเรา ราคาจะขึ้นจะลงก็ช่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ขายเห็นไหมคะว่าราคาเนี่ยลงต่อเรื่อยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นรีบออกให้ไวจะสบายใจกว่านะคะสำหรับเทคนิคที่ 6 ซึ่งนอกจาก 6 เทคนิคแล้ววันนี้ออมยังนำเทคนิค advance มาแชร์ให้ทุกคนด้วยค่ะ นั่นก็คือราคา Breakout ค่ะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนลองดูว่าเส้น AOBV กับเส้น OBV ตรงนี้เนี่ยมันนะคะเป็นแนวนอนเลย มันไม่ขึ้นไม่ลงอย่างนี้เนี่ยแบบนี้และประกอบกับราคาด้านบนเนี่ยก็อยู่ในกรอบ sideway ด้วย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูเทคนิคแบบปกติ เราก็จะรู้เลยว่าจุดซื้อมันก็คือจุดแท่งยาวๆนี้ถูกไหมคะ แท่งยาว 8 เมตรนี้เลย เพราะว่ามัน breakout ทะลุกรอบ sideway มาได้ อันนี้คือแค่เทคนิคนะคะ แต่ถ้าเราลองมาดูไอ้ตัว OBV กันบ้าง OBV เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยสามารถตี high สูงสุดของเขาไว้ แล้วก็ตีเส้นได้เลยตรงนี้เห็นไหมคะว่า high ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำจุดสูงที่สูงขึ้น และเขาเนี่ยก็เป็นแนวนอนประกอบกับด้านบนเนี่ย sideway ด้วย แต่ว่าจุดนี้ทุกคนลองสังเกตดูว่า OBV เนี่ยมัน break out high เดิมนะคะ ของเส้นที่เราตีมาแล้วเนี่ยมัน break out ได้แล้ว แต่ว่าอะไรมัน break out ที่จุดประมาณจุดตรงนี้ค่ะ ซึ่งเห็นไหมว่าถ้าเราดูตามเทคนิคปกติ เราซื้อตามแท่งเทียนเนี่ย เราต้องซื้อแท่งนี้แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นแท่ง break out แล้วเราจะได้ในราคาที่ค่อนข้างสูงด้วย แต่ถ้าเรามาดู OBV เนี่ย โอ้โห มัน break out ตั้งแต่จุดนี้คือประมาณแท่งนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือบอกได้เลย เพราะว่า OBV เนี่ยมันเป็นเทคนิค Advanced ของ Volume เพราะว่า Volume เป็นเหตุราคาเป็นผล Volume นำราคาเคยได้ยินไหมคะ ถ้าเกิด Volume มากๆเนี่ย มันก็จะบ่งบอกราคาได้ในอนาคตว่าจะราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นหรือว่าลง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดซื้อตาม OBV ก็คือราคาเนี่ย break out จุด high เก่าของเขาก็คือประมาณแท่งนี้นะคะ เราสามารถซื้อได้ก่อน แล้วอาจจะมาซื้อเพิ่มที่แท่ง break out ยาวๆนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตลาดเนี่ยไม่มีอะไร 100%วิธีนี้ก็ไม่ได้บอกว่า 100%เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อในจุดนี้เนี่ย ถ้าตามแท่งราคาเนี่ยมันยังไม่ได้ break out มันอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถหาจุด stop loss ได้ค่ะ นั่นก็คือ low ของจุดนี้แหละที่เราซื้อ low ของแท่งเทียนตรงที่ OBV เนี่ย break out พอเราซื้อไปแล้ว เราสามารถตั้งจุด stop loss ก็คือ low ของแท่งนี้ได้ ถ้าราคาเนี่ยไม่ได้หลุด low เราก็สามารถถือทำกำไรไปได้ยาวๆเลยค่ะ แบบนี้ประกอบกับมัน break out แล้วด้วยแบบนี้นะคะ ยิ่งมีโอกาสสูงนะคะ แต่ถ้ามันหลุดเนี่ยเราก็ต้องทำตามสัญญาณมีสัญญาณขายก็ต้องขายค่ะ สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดค่ะ ออมขอมาสรุปเทคนิค advance ง่ายๆ นิดนึงนะคะหนึ่งเลยนะคะ ถ้าจะเจอแบบเมื่อกี้แล้วมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็คือหนึ่งเลยเขาเนี่ยราคา sideway มานานนานเกิน 3 เดือนนะคะ sideway มานานมากๆแล้ว ถ้าเกิดจุดที่มัน break out เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าไอ้จุดที่มัน sideway ไม่ค่อยนานนะคะ ตรงนี้ ข้อ 2 ราคาเนี่ยราคาไม่ได้ break out แต่ว่า OBV break out ก่อน volume นำราคา volume มาก่อนนะคะ break out ก่อน พอ break out แล้วเนี่ยให้เราดูพารามิเตอร์ OBV เนี่ยเราตั้งตามรายใหญ่เลยคือเป็น 34 และข้อสุดท้ายถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นดังคาด ไม่ได้ขึ้นตามที่เราคิด เราต้องมีจุด stop loss นั่นก็คือราคาต่ำสุดของแท่งเทียนที่เราซื้อที่มัน break out OBV อะแท่งเมื่อกี้นะคะ ตามตัวอย่างเมื่อกี้เลย ใช้เป็นจุด stop loss ได้นั่นก็คือราคาต่ำสุดของแท่งนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 6 เทคนิคของ OBV และยังมีเทคนิค Advanced อีก ต้องบอกเลยว่า OBV เนี่ยเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันเสาร์หน้าออมจะมาสอนเทคนิคอะไรฝากทุกคนติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย